สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปพิเศษ นะคะ เนื่องจากว่าอาทิตย์ได้มีการย้ายนะคะเข้าสู่ราศีสิงห์เป็นเกษตราธิบดีนะคะ จะส่งผลอย่างไรกับชาวสิงห์บ้าง คลิปนี้ก็เป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ การทำนายก็อยากให้ดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ แล้วก็ถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลย ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะ ในทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ ก็ตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นช่วง หนึ่ง เดือนเต็มๆค่ะ ที่อาทิตย์นะคะ จะได้มีการย้ายมาสถิตที่ราศีสิงห์ นะคะ แล้วก็ได้ตำแหน่งดีมาก ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี นะคะ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ถือว่าเป็นตำแหน่งดีเลิศเลยนะคะ อยู่ในเรือนชะตานะคะ ที่เรียกว่าเรือนสหัชชะของชาวมิถุน เรือนสหัชชะนะคะ เกี่ยวข้องกับในเรื่องของ การสื่อสาร การเดินทาง เพื่อนฝูง แล้วก็ญาติพี่น้อง นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยส้มมองแบบนี้นะคะว่าเนื่องด้วยว่าคราวนี้นะคะ เรื่องดีๆคืออาทิตย์เนี่ยเป็นเรื่องใหม่ๆ ดวงเลิศเฉิดฉายนะคะ อาทิตย์เนี่ยมองเป็นในเรื่องของการมีอะไรใหม่ๆ อาจจะเป็นรถหรือบ้าน หรือว่าในเรื่องของงาน หรือเงินก้อนใหญ่ แต่ที่เด่นๆเลยนะสำหรับชาวมิถุนนะคะ ส้มมองว่าเป็นในเรื่องของรถ เพราะว่าสหัชชะคือการเดินทางด้วยเนาะนะคะ มองว่าเป็นในเรื่องของรถ บางคนอาจจะมีรถใหม่ นะคะ มีเกณฑ์มีรถใหม่ หรือ มีเกณฑ์ในเรื่องของการมีงาน ที่จะต้องเดินทางล่ะ มีงานใหม่เข้ามา มีเกณฑ์เดินทางรับทรัพย์ นะคะ มีงาน มีในเรื่องงานเงินเข้ามาใหม่ๆ เป็นเรื่องราวดีๆ นะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานเพิ่มสูงขึ้น ได้โยกย้ายอย่างที่ใจปรารถนาแบบนี้นะคะ นะคะ จะเป็นโอกาสดีๆที่เข้ามา ในสิ่งที่ดีก็คือด้วยความที่ว่าคราวนี้เนี่ยอาทิตย์มาเจอกับดาวเสาร์ ซึ่งต้องบอกว่าเขาส่งเสริมกันในเรื่องของธาตุไฟในเรื่องการทำงาน แต่ก็ต้องบอกว่า คุณก็จะต้องใจเย็นนิดนึงนะ เพราะว่า อาทิตย์กับเอ่อเสาร์เนี่ยนะคะเขาเป็นพลังงานความร้อน เพราะฉะนั้นเราต้องปรับระดับ ความใจร้อน การพูดการเจรจาหรือแม้กระทั่งการขับรถขับราเนี่ย ให้พอดีพอประมาณ นะคะ อย่าให้มันร้อนเกิน อย่าให้มันรีบเกินไปมันไม่ดี นะคะ เนื่องจากว่าคราวนี้เนี่ยมีดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูดาวเสาร์เนี่ย นะคะมาอยู่ในเรือนสหัชชะตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นให้คุณระมัดระวังในเรื่องการตัดสินใจ ในเรื่องเอกสารสัญญาในเรื่องเงิน หนึ่งละ ในเรื่องการเดินทางนะคะ คุณต้อง ไม่อารมณ์ร้อนน่ะ อย่าไปเถียงหรือทะเลาะกับใครเวลาเดินทางอะไรแบบนี้ต้องมีสติ นะคะ แล้วจะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ ปัญหาแบบนี้ ปัญหาเรื่องเงินเรื่องการเดินทางหรือเรื่องคำพูด การเจรจาเนี่ยมันก็จะไม่เกิด นะคะ ประมาณนี้นะนะคะ ในเรื่องของไพ่กันบ้างนะคะ มาดูกันว่ามีอะไรเพิ่ม โดยเฉพาะในเรื่องงานเงินเมื่ออาทิตย์มาอยู่ตรงนี้เนาะ ใบแรกนะคะขึ้นไพ่ หกถ้วยหัวกลับ ส้มมองแบบนี้ว่า โอกาสที่คุณคาดหวังไว้คุณจะไม่ได้ แต่คุณจะได้ดีกว่านั้น คุณจะได้ดีกว่านั้นค่ะนะคะ ขึ้นไพ่สเตรนค่ะ เดี๋ยวจะมีโอกาสเข้ามานะคะ น่าจะเป็นในช่วงปลายเดือนสิงหาหน่อยนะ อาจจะต้องพ้น ยี่สิบสามเป็นต้นไปแบบนี้ค่ะ และสิ่งที่คุณปรารถนาในเรื่องงานเงินจะมานะคะ นะ จะมา ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ นะคะ มีการจ้างงานใหญ่แบบนี้นะคะ โอกาสดีๆ จะมีเข้ามาค่ะ หรือบางคนได้บริวารดี ก็จะมีเข้ามาวันที่ ยี่สิบสาม เป็นต้นไปนะคะ มีเกณฑ์ได้เก็บเงิน นะคะ หลายคนกังวลในเรื่องเงินค่ะ นะคะ เก็บเงินเพราะว่ามีเรื่องบริวารที่ต้องดูแล นะคะ เก็บเงินเพราะว่ามีเรื่องบริวารที่ต้องดูแลค่ะนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์การเดินทางจริงๆ ก็แนะนำว่าช่วงนี้ก็ ส้มก็มองว่าชาวมิถุนส่วนใหญ่นะค่อนข้างประหยัดในเรื่องของการใช้เงินซึ่งดีแล้วนะคะ ค่อนข้างดีแล้วนะคะ ในเรื่องของโอกาสจะมาอีกครั้งนะคะ ในช่วงประมาณเดือนกันยานะ ขึ้นไพ่ The High Priestess นะคะ ตำแหน่ง นะคะ จะมานะคะ มองว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆในเรื่องของตำแหน่งและงานที่คุณต้องการ อืม จะมาเลยนะคะ เซนส์แรงเซนส์ดี เอาไปใช้กับเรื่องงานได้ดีมากๆนะคะ Knight of Swords เนี่ยค่ะ ส้มมองว่าเรื่องของการเดินทาง มีในเรื่องของงานที่เกี่ยวกับการเดินทางเข้ามานะคะ ให้รับทรัพย์นะ รับทรัพย์รับโชคกันเนาะ แต่ว่าส้มมองว่าชาวมิถุนค่อนข้างที่จะใจร้อน เวลามีโอกาสดีๆอะไรเข้ามาคุณค่อนข้างใจร้อนมากๆที่จะรับโอกาสมันเหมือน ตะครุบเร็วเกินไป เพราะฉะนั้นแนะนำว่าส้มเข้าใจด้วยความที่คุณรอมานาน หลายคนรอมานานในเรื่องโอกาสใหม่ๆนะคะ ไม่รีบตะครุบกลัวว่าจะหาย ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ตะครุบพอประมาณ ด้วยความเร็วพอประมาณ เนาะ เราไม่ได้ทิ้งโอกาสเนาะ ทำให้ดีสม่ำเสมอแล้วจะดีมากๆนะคะ นะ ขึ้นไพ่เซนดีอ่ะ ส้มมองว่าหลายคนอาจจะมีบุคลิกลักษณะที่หลายๆคนอยากทำงานด้วย และได้อยู่ในระดับหัวหน้า ของกลุ่มองค์กร นะคะ หรือเป็นงานใหญ่ที่เขามองว่าคุณ คุณมีการวางตัวที่ดีอ่ะ มีคุณลักษณะที่ดีที่คุณจะได้รับงานเนี้ยซึ่งเป็นงานใหญ่ นะคะ รับพลังงานดีๆไปได้เลย มีความเป็นผู้นำ นะคะ จะได้งานที่ คุณได้เป็นผู้นำ แล้วก็ได้พัฒนาตัวเองบวกถึงตำแหน่งที่ดีด้วยนะคะ มาดูกันในเรื่องโชคลาภนะ มาจาก ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ มาจากเพศหญิง นะคะ อาจจะเป็นเพื่อนเก่านะ นะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มาจากชาวธาตุลม กุมมิถุนตุลนะคะ เป็นผู้หญิงนะที่อยู่ใกล้ชิดคุณเขาอาจจะแบบ ช่วงนี้ป่วยบ่อย หรืออาจจะเป็น ในเรื่องโชคลาภนะคะ ที่ผุดขึ้นมาในเวลาที่คุณงีบหลับในช่วงระยะเวลาสั้นๆก็ได้นะคะ ในเรื่องของเลขนำโชคนะคะ คราวนี้ก็ต้องบอกว่าอาทิตย์ก็คือหนึ่งก็เด่นเนาะ นะคะ หนึ่งก็ขึ้นมาแทบทุกราศีเลยนะคะ หนึ่ง สาม นะคะ อันนี้คือหนึ่ง สาม นะคะ ขอบคุณชาวมิถุนมากๆนะคะ ขอให้ชาวมิถุนมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ